พิมลลักษณ์พระบรมราชินี
มันเป็นธีมอันนี้เขาก็คือพวก
อัญเชิญโดยนางสาวการพิชาแก้วมะ
เขาใช้ธีมอะไรอ่ะ
ชั้นม 5/1
อย่างเช่น ปทุมราชวงศานี่ธีมมาอันนี้มันก็ได้เอา
ถือพานพุ่มเงิน นายนิรพัฒน์สมัยใหม่ชั้นม 4/1 ถือพานพุ่มทองนางสาวสุดารัตน์จันทริน
หิมะ วัน บรรพตแล้วภูเขาเอา
ชั้นม 5/1
ป่าหิมวัน
ตามด้วยขบวนธงชาติ
ที่เป็นอาจจะเป็นนิทานหรือว่าเป็นตำนานอย่างสักอย่างหนึ่ง
ธงประจำโรงเรียนนาวังวิทยาธงชมพูเขียว ถือโดยเด็กหญิงอธิชาดาแก่นวง
ต้องเบิ่งอีก
ป้ายโรงเรียน เด็กหญิงพิมรพัฒน์ไพจิตร ชั้นม 2/3 ครับ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบเรียบ
ธงคณะ
ม 2/3 ครับ
มันเป็นหิ้งพระ
โรงเรียนใหญ่นั่นจะพอปานใด
และตามมาด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนนาวังวิทยา
บ่ปานใดค่ะ เฮ็ดพอไป
อลังการนะ
อันเน้นแต่ความเลิศ
สแตนเพื่อ
สิแข่งเดือนหน้าสแตนเฮ็ดไว้แต่เดิม
ดุริยางค์นางสาวทันชนก สุวศรี นางสาว อัจฉริยาวงศ์ราชา